ง ผาเมือง
พัชรา เธออยู่ที่ไหนเนี่ย ไปไหนมาคิดถึงจะแย่อยู่แล้ว
ตีความรักปฏิภาคต่อกัน
แหมห่างกันแค่นี้นะ
ระหว่างเธอทั้งสอง
ข้าดีใจนะ ที่ได้เจอพัชรา เราไม่น่าต่อสู้กันทะเลาะกันให้เสียเวลาเลยอ่ะเพราะสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องมารักกันน่ะ
ไหนเป็นศึกรักไปได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
แม่เนื้อหอมพี่แทบจะตรอมใจตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ต่างมายื่นใบ สมัคร พี่รักเธอหลงละเมอแทบตายช้า แต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ
ถ้าโลกยังกลมลมยังชอยไม่ลอยลา เดือนดับรับฟ้า สายทารังน้องเอ๋อ โลกแตกสลายยังไม่คลายเพราะรักเธอ นั่งคึมซึมเมอ เพราะรักเธอ หมดใจ
น้ำตาลใกล้หมดหมดหรือจะอดชิมน้ำตา
แต่มัวลงรสหวานอาจถูกน้ำตาฆ่า
ล
ได้
ใจเดียวที่มี จะไม่หนีไปให้ใคร สี่ห้องของหัวใจ พี่ยอมตายเพราะความหวา
พี่คะ มองหน้าสิ
น
น้ำตาลข้ามดตอนที่มดพา ตนแต่คำหวานมาฆ่าคนตอนที่คน ฟุ้งซ่าน
ถ้าลมยังโกรธโลกยังกลมแม้สมสารเพียงได้ลิ้มชิมหวาน ตายเพราะน้ำตาล ก็ยอม น้ำตาลข้ามดหมดหรือจะอด
ตื่นเต้นละ
จิบน้ำตาล
แต่เมื่อลงรสหวานอาจถูกน้ำตาฆ่าได้
ใจเดียวที่มี จะไม่หนีไปให้ใคร
จริงหรือเปล่า
สี่ห้องของหัวใจ พี่ยอมตายเพราะความหวาน
น้ำตาลข้าหมดตอนที่มดพา ตนแต่คำหวานมาฆ่าคน ตอนที่คน สงสาร
ถ้าลมยังโกรกโลกยังกลม แม้ สมสาร
เพียงได้ริม ชิมหวาน ตายเพราะน้ำตาล
ก็ยอม
ความรัก ที่แหกกฎต่อกฤษณราช
นี่มันอะไรกัน เสร็จศึกสงครามก็ไม่บอกไม่กล่าว ว่าชนะหรือแพ้ ไม่หนำซ้ำยังมีสตรีเคียงคู่
ภาพที่ฝ่าบาทเห็นตรงหน้า กระหม่อมไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ ผู้หญิงคนนี้ มีชื่อว่าพัชรา เป็นเมียของกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
กฎของกูทหารทุกคนห้ามมีเมีย
แต่กระหม่อม ไม่สามารถที่จะทำได้พระเจ้าค่ะ
ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนรักกันคงเป็นไปไม่ได้ เอาสิ ถ้าอยากจะมี กูจะให้มึงนั้นมีเมียได้
จริงเหรอพระเจ้าค่ะพัชราพระองค์ท่านเขาเมตตาเราสองคน เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วพัชรา
ผาเมือง
ขอพระทัยฝ่าบาท
มึงรักกูเสมอไหน
เสมอเกล้าพระเจ้าค่ะ
สิ่งใดที่กูต้องการ
แม้แต่ชีวิตกระหม่อมก็ประทานให้ได้พระเจ้าค่ะ
ชีวิตมึงกูไม่ต้องการ แต่สิ่งที่กูต้องการ คือเมียมึง
คุณพระช่วย
ฝ่าบาท
ของกฤษณ
ฝ่าบาท อุ้ยฝ่าบาท
สร้างความเสียใจ ให้กับผาเมืองไปยิ่งครับ
ไอ้กฤษณราชมึงแย่งเมียกู กูจะไปฆ่ามึง